หากไม่มันสิบ่แข็งบ่เย็น
อืม
ห่วยอันนั้นมันก็สีนิ่มๆอยู่ตัว เห็นว่า
โอ้ย ใหญ่ๆนี่
เนาะปากเสียอีกว่าไม่ใช่หนีพะนะว่าถอนคำพูดเดี๋ยวนี้
เยี่ย
มันดิ้นอยู่บ่ดิ
ว่าเป็นหยังดอกกูว่าสินอนละมื้อเช้ามาแต่เพียงงาน
ฮะ ไว้มุก มันดิ้นอยู่บ่
เสียงหอนคือเสียงบักเป็ดแท้กูเลยย่างไปเบิ่งว่าเพราะว่าแม่ติ๋มนั่งอยู่ศาลาหน่อยเขาใส่บาตรอยู่
สิบ่ถือกอยู่บ่พู้นน้ำไหล ออกอยู่
หมาเฮียนมึงกะหอนหมาเฮียนครูติ๋มกะหอนหมาเจ้าของกะหอนมันกะหอนหอนรัดกันสามครั้งสี่ครั้งโอ้
เซียน เซียนภารโรงครับ มื้อนี้วันหยุดครับ
ยกูว่า
มาแทงเอี่ยนครับ
คืนมานอนเฮียนกะหอนจังซี่เสียงคือหมาเลย
วันอาทิตย์ครับ
ไม่หยัง
ลง YouTube
หมาอู้
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อเอา
<laughs>
กูบ่ฮู้กูฮู้แต่ว่าหอนจังซี่มันแต่ใด โอ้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 
อิหยังวะย่างมาคราวเดียวถูกแล้ว บักเอมันแทงอ้อมสร้างอยู่
ว่าแล้วถ้าผู้ใดสิว่ากูบ่มีผู้ใดเป็นกูบ่ฮู้ไผดอกกูเอาเลยกูบ่กูบ่มีผู้ใดใส่ มันบ่แม่นเฮา มันบ่ได้รับคือเฮา
แต่อั่นเว้าว่าเราเสียหายแต่
เออ
เลิกอยู่บ่
มันบ่ได้รับคือเฮา
หือ
เลิกบ่
มันบ่ฮู้ดอกแม่นแล้วหมู่สูเบิ่งภายนอกหมู่สูบ่มาอยู่นำกูกูผู้อยู่
ใกล้แล้วล่ะ
กูบอกยังคักยังแน่จ้ะ
เหนียว
เบ้ย
กูกูกู
ดินคือนี่แท้
เออกูว่าเลย
เหนียวแฮง
<laughs> ใหญ่บ่กะว่า
หือ
ใหญ่บ่
ก็
กูว่า
บ่ฮู้เด้อ
ห่วย
จั่งถ้าเบิ่ง
เบ้ย
มื้อนั้นกูเอิ้นลุงพงมาเนาะ
สิว่าใหญ่อยู่บ่รูลมแขน
เตะจนว่าลุงพงนี่ลากกูเข้าห้องว่ามึงบ่ต้องออกมาอีกเด้อมึงนอนเด้อมึงห้ามออก เดี๋ยวที่ว่ามันตัดกุญแจมันล็อกกุญแจหัว อันที่เฮาตากเขาแหมไปตากเขานำไปแม่ อันที่นี่มันล็อกกุญแจบ่ ล็อกกุญแจหัวบ่ กูเลยใส่เก็บเมีย
เบ้ย
ว่าอันจะเอามา
สังเกตอยู่หมวกครับสิมีเหล็กแหลมแหลมน้อยน้อยครับ
แม่นั้น มันก็ไปโด
เอาไว้ท่าซ่อนเอี่ยนครับนั่น
นโดน มันกลับมากูเลยถามมามึงสร้างแม่มึงอยู่หยังคือไปคักไปแน่ หลาน
พอไปเย็น
บ่ได้เด้อแม่เป็นล็อกหัว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
ตื่นเขาเอามันว่า
ใกล้ได้ลุ้นแล้วครับ
ใกล้แล้วเอา
กูเมียยามมื้อแลง กูสิเข้าเรือนกูเข้าบ่ได้
เอาเอี่ยนมันบ่ลงเลยวะเนาะ
เข้าบ่ได้จักโต
หือ
กูก็เลยโทร
เอี่ยนมันคือบ่ลงวะก็นึกว่าแต่มันลง
ตัวตัวใหญ่มันสิบ่ลง
ลุงพงเราอยู่ไสเนาะเลยโทรบอกกับปันพอดี
อืม
อันตัวน้อยลง
ปันย่างมา ปันเลยมาตัดให้ บาดยามมื้อแลงเพิ่นกลับมาซั่นเด้บาดอีสัตว์อีควายไปแล้ว มึงมาหลอกหัวรัดกูจังสั่นจังซี้มึงเฮ็ดกับกูมึงล็อกเรือนล็อกหยังใส่กู
อยู่บ่น้อ เอาเอ้ย
<laughs>
ทั้งทั้งที่ว่าเรือนมันก็ล็อกเองหัวมันก็ล็อกเองแต่บ่นั้นกุญแจมัน
ป๊าดลึกแท้
เนี่ยตัวที่สาม
อืม
แหลมเจ้ามันยาวนั่นน่ะ
อืม
เออนั่นก็เอิ้นมาเอื้อไปตัดนั่นนะ มันได้ขึ้นไปสอกเรือนเงินสะสมเงินแต่โบราณเก็บ
สิบ่ส่ำด้ามเสียมพู้นเนาะ
มันล็อกบ่นะ บาดมันสิขึ้นไปสอกมันขึ้นบ่ได้
โอ้
มันเอากาวไปหยอด มันเอากาวไปหยอดมันเปิดได้อยู่บ่ ก็ต้องตัดเบิดทุกโซนนะ อยากโตขาด
อืมบ่ใหญ่ดอก
มือนั้นก็กูสิได้ออกมาตี
ถึงแล้วนะ
อืม
กุญแจซ้ำนี่มึงจะเอากูอยู่อย่างไร
เอาหยังคือดังแอ๊กแอ๊ก
อืม มึงมีท่องเสียงไว้ทั้งเฮียนพ่อสิบลูกอยู่บ่มันคืออย่างคุณละ
เบ้
หลานไปแล้วมันบ่หัวกูอยู่ในเฮียน
ย สุดแขนสุดแขน
ออกมาได้ ครัวเลยแล้วเออ
นี่ถอดแล้วครับ ซัว
ตัวที่ถามว่ามึงเฮ็ดจังซี่เพื่อหยัง เอื้อนเอื้อนไปตัดกุญแจบ่หยังแล้วก็กาวหยอกเฮ็ดหยังบ่ได้
จ้า ก็คือ
ปึ๊บ
เออ
เรียบร้อย
ตัวที่สามเด้
อู้ดังพรวดเลยนะ
แบบ เพิ่นบ่ได้มาบอกเพิ่นเพิ่นไปเฮียนแล้วเด้ค่ะ อันบ้านหนไฟอยู่สี่แยกโรงเรียนไหมค่ะ
ขยายก่อน
ที่มีปั๊มน้ำมันซอยตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมัน มีกกขามหน้าบ้าน
บอกเขาเลี้ยวขวาลงมาซอยแม่
นี่เหนียวคักเอาเว้ย
มาหาปั๊มน้ำมันเลี้ยวขวาลงมา
แม่นค่ะ
แต่มาทางว่า
เพิ่นเขแล้วแทงทางหุ่นเราบ่ได้ไหม
โอนเงินไปยัง โอนเงิน
แสดงว่าเจ้าดวงดีกว่าหมู่
โอนเงินไปยัง
หืม
แสดงว่าเจ้าดวงดีกว่าหมู่
เนี่ยเนาะ
อืม
ไอ้ดวงดีเนี่ย
ทางพุ่นบ่มีไผได้เลย
บ่
มันงูมันเย็นเย็น
อืม
ฮะ เย็นหน่อย
เอ้ยแทงกับสิมาแทงต่อหน้าผู้สาวโพดดอกแทงเย็น
ฮะ
<laughs>
ปืนแทงคือสิบ่ได้เย็นนี่
โอ้สุดแขนสุดแขน
เอามาผู้สาวเบิ่งกันนะโตทอยขี่กระเดียนไปเย็น
บู ตัวใหญ่ครับ
จองซะพี่
อืม
พี่น้องจองซะ
ฮะ
จองซะจักบาทนั่น
อือ ซ้ำมันนี่ได้เลยวะ
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเอามาหนีกันนะ
เออ
มาใกล้ๆกันนะ
เออ
ไม่หยัง ว้า
สุดยอดครับ
เอา
มันตัวละโลนะ
บ่ถึงประมาณ
แปดขีด
ประมาณแปดเจ็ดขีดแปดขีด
เอื้อยยก
ก็ว่างลงในแม่ล่ะแม่ใหญ่
เอ้ยปากเสียอีหลี
ใหญ่ส่ำแขน
โอ้
ว่ะ
<laughs>
แม่ง
โอ้ สุดยอดครับฝีมือครับ
เอ็ดผิดอันใดก็บ่ได้
เอียนเด้อค่ะเอียนโอ้ยใส่บ่ได้ตอนแม่หามึงกูโทษไล่อยู่
เอาแท่งอีกแท่งอีก
เอียน
ปุ่นทาง
เดี๋ยวก่อนแม่ล่ะ
ลงมาจั่งใดได้เลย
<laughs> โอ้
มันปลูกซื่อๆดอกเพิ่นสิให้
เด้อ
เกิงเด้อ นี่เด้มันมีห้อยอันห้อยแท่งแต่หึงบ่นี่
เพิ่นสิให้
แต่เล่าแท่งมาหันเลย
นี่แหม
เรื่องว่าหั่นแหละโอ้ปีกายต้นมันดีแล้ว
มัน แผลมันอัน
แผลมันดี
แสดงว่าเขาบ่ได้บ่
แสดงว่าเขาบ่ได้
เอียนค่ะ
แท่งแท่ง
อืม
เอียน
ขาดแล้วเบิ่ง
โอเคครับได้ครับ
แท่งอัน
ยอดฝีมือครับพันลุง
ขาดมัน
แล้วไปคุณนาย
แล้วแล้วค่ะ